เพราะหลายคนมองว่ามันไม่ค่อยได้เห็นความที่แบบหวานๆเพราะว่าปกติเราจะต้องแบบว่า TikTok ตลอดเวลา
โอ้ ไม่ขนาดนั้น เดี๋ยวทุกคนเห็นคลิป TikTok บ่อยเดี๋ยวจะเบื่อกันเก็บไว้ก่อนไม่ต้องลงบ่อย
เออ
แสดงว่าถ่ายไว้เยอะแต่ไม่ได้ลง
เออ
มีค่ะ
เออ
ยังไม่ลง <chuckles>
จริงๆทับทิมตกใจไหมอยู่ดีก็เราโดนชูตเป็นหนึ่งในคู่
งงนะนี่เพิ่งได้ยินวันนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบยังถามอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะมีข่าวนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเพราะเราแบบอย่างเมื่อกี้ไม่ได้เสิร์ฟหวานหรือว่าไม่ได้คนก็เลยเอ๊ะ
เอ๊ะเหรอคะ อืม อาจจะไม่ได้เห็น เอ่อ ในแบบสื่อหรือเปล่า ก็เลยแบบว่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังหวานกันเหมือนเดิม ใครเห็นข้างนอกก็ยังเหมือนเดิม
เออ
จริงๆเป็นไงบ้างคะเวลาอยู่ด้วยกันพี่เขายังแบบขี้อ้อนเหมือนเดิมแรกๆ
เหมือนเดิมนะคะ จริงๆต้องบอกว่าคู่เราแบบค่อนข้างที่จะแบบเสมอต้นเสมอปลายเลยค่ะ
หรือว่าเป็นการทำงานที่ต่างคนต่างทำงานเยอะขึ้นมาเลยไม่ค่อยได้มีอะไรหวานๆให้ให้ใครได้เห็น
เอาจริงๆนะ เราอาจจะไม่ได้แบบว่าให้ให้คนเห็นในมุมที่แบบหวานๆหรือมันเราไม่ได้แบบว่าเปิดให้มันแบบ public ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกคือเราไม่ได้ปิดเลย ถ้าสมมุติว่าใครไปเจอทับทิมกับพี่ไทด์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคงเห็นเราใช้ชีวิตกันตามปกติ นี่ล่าสุดก็เพิ่งไปเที่ยวไปงานด้วยกันมา
อืมไม่งั้นถามในความเสมอต้นเสมอปลายพี่ไทยเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมค่ะ ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ มัน มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
สิ่งที่เขาทำมาให้เราประจำเลยคืออะไรอะพี่
ให้เราประจำเหรอคะ ก็น่าจะในเรื่องของการแบบว่าดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องอายุก่อนหน้านี้บอกไม่ไม่ติดเลยที่อายุห่างกันตอนนี้ยังมีมีบ้างไหม
ไม่ <chuckles> ไม่ติดเหมือนเดิมค่ะ ใช่ เพราะว่าอย่าง อืม เราไม่ได้รู้สึกถึงความแบบว่าต่างแบบที่มันเป็นแบบข้อใหญ่อะไรขนาดนั้น อาจจะมีเล็กๆน้อยๆบางมุมบางความคิด แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันคือสิ่งที่เราแบบว่าปรับจูนกันได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบเข้าใจกัน
อืมแล้วอย่างเราล่ะเป็นยังไงบ้างพอมันมีความรักพอมันมีพี่ไทยไม่มีชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ทับทิมว่ามันมีความสุขนะคะ มัน มันเติมเต็ม แล้วเราก็มีกำลังใจที่ดี ไม่ว่าจะเป็นแบบในแง่ของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรืออะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบมีคนที่แบบคอย support เรา
เขาบอกเหมือนเราเปลี่ยนไปเลยแบบเป็นคนหวานๆไปเลยอยู่กับพี่ไทยที่ไรจะขี้อ้อนจะโดนเนื้อโดนตัวเราตลอดเลย
หมายถึงใครเปลี่ยนเหรอ
เหมือนแบบเราอะเปลี่ยนแบบเป็นหวานใช่
ทับทิมใช่ไหม
เพราะปกติเราเป็นคนนิ่ง
คนนิ่งๆเหรอคะ อืม มันก็ต้องมี moment แต่จริงๆเป็นคนแบบว่าขี้อ้อน ขี้อ้อนบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแบบเราอยู่ข้างนอกอาจจะเห็นว่าในแง่ของเวลาที่เราแบบทำงานอาจจะดูมีความเป็นแบบ มีความเป็นแบบผู้นำ แต่ว่าเวลาที่เราอยู่ในที่ที่เราแบบรู้สึกว่า
ๆ safe zone
เอ้ยใช่ เราไม่ต้องแบบว่าคอยแบบแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมีโหมดหวานๆ soft ๆอ้อนๆบ้าง
ที่ตกใจนึกว่าถ้าพี่จะตอบว่าเราเป็นผู้นำเขาตอนอยู่ใน safe zone
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ไม่ไม่
เออแต่เขามองว่าพี่ไทยก็ตามใจเราทั้งข้างนอกแล้วก็ใน safe zone
ตามใจไหมเหรอคะ ก็ ก็ ก็แล้วแต่เรื่องค่ะ แล้วแต่เรื่อง แต่จริงๆพี่เขาก็จะบอกตลอดว่าแบบว่าเวลาเราถาม เคยถามเหมือน กันว่าเออเนี่ยตามใจหรือเปล่าตามใจน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็ต้องดูสิแล้วแต่เรื่องถ้าอันไหนที่มันแบบว่าโอเคมันก็ได้แต่อันไหนที่มันแบบมันไม่โอเคอ่ะก็ตามใจไม่ได้มันต้องแล้วแต่เขาจะพูดแบบเนี้ยเสมอ
แล้วมีไหมที่เขาไม่ตามใจเรา
เรื่องไหนที่เขาไม่โอเคที่บอกว่าอันเนี้ยพี่เออ
ไม่ได้นะ
หรือไม่มี
ตอนนี้ก็ยังไม่มี
เขาตามใจเราไง
พูดได้ดีเลย
ตอนนี้ก็ยังไม่มี
เออความรักครั้งนี้เป็นไงบ้างมันดูรู้สึกว่าทุกอย่างมันโฟลว์ไปหมด
ใช่ค่ะรู้สึกว่ามันอืม อย่างเนี้ยที่บอกไปว่ามันมันเหมือนแบบมันมันต่างจากแบบที่ผ่านๆมาทุกอย่างมันมันดูแบบลงตัวลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยด้วยเวลาอะไรที่มันผ่านไปแบบทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมันมันก็มีความหมาย
คนก็เลยวนกลับมาคำถามแรกว่าที่พี่ไทยบอกอยากแต่งงานเพราะว่ารักมันไม่ต้องการเวลารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้
เออหมายถึงว่าแต่งเลยตอนนี้ก็เวลาไม่ต้องแบบว่าเออไม่ต้องพิสูจน์กันนานอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไง
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าการแต่งงานที่มีความรู้สึกว่ามันคือเรื่องใหญ่นะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าคิดว่าปุ๊บจะแต่งต่อให้เราแบบเอ่อรักมากๆอยากจะแต่งงานมากๆแต่สุดท้ายแล้วเราอย่าลืมว่าชีวิตความเป็นจริงในการที่แบบดำรงชีวิตอยู่อะมันมีรายละเอียด detail มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องวางแผนดีๆให้มันแบบรัดกุมแล้วก็ให้เราเอ่อมีอนาคตที่แบบ เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้
แล้ววันนี้มันกลมกล่อมไหม
กลมกล่อมไหมเหรอคะก็กลมกล่อมนะคะก็งอนกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างหวานกันบ้างค่ะ
เออ เออแต่ไม่มีโปรเลยใช่ไหมหรือว่ามันเขาเป็นเสมอต้นตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เขาก็ยังเป็น ไทด์ เอกพันธ์เหมือนเดิมคนดีคนเดิมที่เรารู้จัก
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมคนดีคนเดิม <laughs> ใช้คำว่าคนดีคนเดิมจริงๆเหมือนเดิมค่ะไม่ได้แบบว่ามีโปรอะไร
เออโอเค
ตามโอกาสมากกว่า
แต่ตอนนี้มันเกิดอุทกภัยเกิดด้วยเขาภัยเราต้องไปกับเขามาหรือว่ายังไง
เอ่อถ้าถ้าคิวที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเดินทางไปเอ่อสุรินทร์ด้วยกันค่ะ
โอเค
อ่ะแล้วแล้วแบบมีความมีความเป็นห่วงอะไรกังวลกับเขาไหมคะเวลาเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นห่วงนะคะจริงๆเป็นห่วงตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อืมคคอยบอกตลอดเวลาไปไหนก็อยากให้เขาแบบระวังตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าประมาทนะบางทีแบบเขาแบบเฮฮาสนุกสนานเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกลัวแบบจะไม่ระวัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่พี่ถามตรงๆเลยเมื่อยแก้มไหมดูยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อยแก้มกับเมื่อยตาไหม
คนเราเขามีความสุข
ดูเราแบบ